ส่วนที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวจากโครงการหมูเด้งปันน้ำใจ มอบสิ่งของเครื่องใช้และสนับสนุนการซ่อมแซมอาคารเรียน โรงเรียนบ้านโนนยาง จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อช่วยเหลือประชาชนและเจ้าหน้าที่ทหารในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ นายณรงค์วิทย์ชดช้อยผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวพร้อมด้วยนายธนพสิริปิยนาคผู้อำนวยการสวนสัตว์อุบลราชธานีและนายศรีศักดิ์สุขชุ่มผู้ช่วยผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวร่วมกับบริษัทไลลาอมูเลตจำกัดและห้างหุ้นส่วนจำกัดโชคชัยฟุตแวร์ 1999 ซึ่งจากกิจกรรมไลฟ์จำหน่ายสินค้าเพื่อนำรายได้ทั้งหมดโดยไม่หักค่าใช้จ่ายมอบให้สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเพื่อใช้สนับสนุนการศึกษาและช่วยเหลือโรงเรียนชายแดน ทางด้านของสิ่งของและเงินบริจาคนะคะอาทิชุดเสื้อกั๊กเกาะเสริมเหล็ก 20 ชุด เครื่องปั่นไฟ 3 เครื่อง เครื่องซักผ้า 2 เครื่อง และรองเท้า 600 คู่ ได้มอบแก่โรงเรียนบ้านนวลยาง กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 6 และโรงพยาบาลน้ำขุ่น อำเภอน้ำขุ่น จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน พร้อมกับสร้างขวัญกำลังใจให้แก่เด็ก นักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา ทหาร ตลอดจนประชาชนในพื้นที่ค่ะสำหรับหมูเด้งนั้นนะคะไม่ได้เป็นเพียงสัตว์ขวัญใจในโลกโซเชียลค่ะแต่ยังทำหน้าที่เป็นตัวแทนแห่งการอนุรักษ์และการส่งต่อพลังบวกจากสวนสัตว์สู่สังคมในฐานะสัตว์ป่านอกถิ่นอาศัยที่มีบทบาทสำคัญทั้งในด้านของการศึกษาการวิจัยและการสื่อสารเรื่องของการอนุรักษ์สัตว์ป่าด้วยความน่ารักสดใสของหมูเด้งนะคะก็ทำให้เข้าถึงหัวใจของผู้คนได้ทุกเพศทุกวัยและก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวังและกำลังใจที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวส่งตรงถึงมือประชาชนทั่วประเทศค่ะ